สวัสดีครับหลังจากที่โกก้างทำได้จากปฏิบัติการ 1027 สามารถยึดพื้นที่แล้วก็มีอำนาจเหนือพื้นที่ได้ต่อมากองทัพอารักันของรัฐยะไข่อันนี้ก็ต่อสู้กับพม่าแล้วก็ยึดพื้นที่ได้จำนวนมากหมายถึงทหารพม่ายอมถอยออกจากพื้นที่ซึ่งจริงๆแล้วนะครับกองทัพอารักันก็มีสัญญาพักรบอยู่กับกองทัพพม่าหมายถึงทหารพม่าพยายามผูกมิตรกับกองทัพอารักันเนื่องจากผลประโยชน์ในพื้นที่แล้วทหารพม่าก็ไม่อยากเปิดศึกนี้รอบด้านก่อนหน้านี้นะครับรัฐยะไข่เป็นรัฐเดียวที่ไม่มีการประท้วงรัฐบาลทหารของพม่ากองกำลังของอารักันนี้ประกาศว่าห้ามชาวบ้านออกมาประท้วงเพราะว่าจะทำให้ได้รับความเดือดร้อนและกองทัพอารักันบอกว่าถ้าจะสู้กับทหารพม่ากองทัพอารักันจะเป็นคนสู้เองและมันก็เป็นแบบนั้นนะครับตอนนี้อารักันเนี่ยก็สู้กับพม่าหนักเป็น1ใน3จุดอันนี้ทางตอนเหนือโกก้างนี่เรียบร้อยไปแล้วก็มี KIA ของรัฐกะฉินแล้วครับที่กำลังสู้รบกับทหารพม่าอีกจุดที่น่าสนใจก็คือรัฐกะเหรี่ยงใกล้กับชายแดนของไทย ล่าสุดมีข่าวว่ากะเหรี่ยง knu สามารถยึดเมืองเมียวดีนี้ได้แล้วทหารพม่าต้องหนีแบบกระเจิงโดยขอเข้ามาลี้ภัยในประเทศไทยในชั่วคราวนะครับการต่อสู้ของกะเหรี่ยงอันนี้ก็น่าสนใจกว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ง่ายเรื่องราวมันน่าสนใจมากนะครับการพ่ายแพ้ครั้งนี้ของทหารพม่าเสียหายเยอะมากเพราะว่าเป็นเขตการค้าที่สำคัญกะเหรี่ยงทำได้อย่างไรเรื่องนี้ไม่ง่ายอันนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องราวนะครับนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดของกะเหรี่ยงในรอบ70กว่าปีของการต่อสู้แต่ว่าจะทำสำเร็จหรือไม่เหมือนขึ้นอยู่กับวันนี้กะเหรี่ยงนี้ต้องการอะไรส่วนทางฝั่งทหารพม่าก็คงไม่ยอมง่ายๆเพราะว่าเป็นเขตการค้าที่สำคัญนะครับคาดว่าทหารพม่าจะมีการส่งกำลังมาโจมตีกะเหรี่ยงแน่นอนแต่ก็ไม่ง่ายสำหรับทหารพม่าเหมือนกัน เพราะว่าฐานอำนาจของทหารพม่านี่เปลี่ยนไปแล้วปัจจัยแวดล้อมนี่เปลี่ยนไปฝ่ายที่ช่วยเหลือทหารพม่าเหลือน้อยแล้วในความคิดเห็นของแอดมินนะครับตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่กะเหรี่ยงนี้ต้องการอะไรเพราะคิดว่าถึงตอนนี้กะเหรี่ยงก็คงยังไม่ได้คุยกันแบบชัดเจนนะครับ ย้อนกลับไปดูเรื่องราวนี้สักหน่อยนะครับหลังจากที่อังกฤษให้เอกราชกับพม่ากะเหรี่ยงต้องการแยกเป็นอิสระไม่ไปทำสนธิสัญญาปางหลมปางหลงกับเขาซึ่งกะเหรี่ยงนี่เป็นศัตรูเบอร์หนึ่งของพม่าเนื่องจากตอนที่อังกฤษยึดพม่านะครับอังกฤษก็ใช้กำลังของกะเหรี่ยงนี้เป็นหลักทำให้พม่าฝังใจอยู่แล้วยิ่งตอนที่พม่าอยู่ภายใต้อังกฤษคนกะเหรี่ยงเข้าไปมีตำแหน่งใหญ่โตในพม่าซึ่งคนพม่าไม่ยอมรับพม่าเจ็บใจเช่นกันนะครับพออังกฤษถูกกดดันให้คืนเอกราชให้กับพม่าอังกฤษรู้ดีว่ากะเหรี่ยงเนี่ยอยู่ในสภาวะอันตรายอังกฤษพยายามให้คนของกะเหรี่ยงนะครับเข้าไปคุมกำลังในพม่านี้เอาไว้พออังกฤษคืนเอกราชให้กับพม่ามันก็เป็นเหมือนที่อังกฤษนี่คาดการไว้กองทัพพม่าเอาคืนกะเหรี่ยงแล้วครับกะเหรี่ยงก็สู้ถึงขั้นว่ากะเหรี่ยงเนี่ยบุกเข้าไปยึดกรุงย่างกุ้งได้แต่ว่ากะเหรี่ยงก็พ่ายแพ้ถูกปราบปรามอย่างหนักอธิบายเพิ่มเติมนะครับกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่าเนี่ยกะเหรี่ยงถือว่าแปลกแยกกับพม่าที่สุดไม่มีใครช่วยกะเหรี่ยงโดยเฉพาะไทยใหญ่ตอนนั้นสนิทกับพม่ามากนะครับมันก็เป็นคำตอบที่ว่าทำไมไทยใหญ่เนี่ยไม่มาเข้ากับไทยเพราะว่าตอนนั้นพม่านี่เจริญกว่า และไทยใหญ่ก็มีอิทธิพลทางการเมืองในพม่าถึงขั้นว่าคนไทยใหญ่นะครับได้เป็นประธานาธิบดีคนแรกของพม่าและก็มีส่วนในการปราบกะเหรี่ยงนี่พอสมควรแต่ว่าเหตุการณ์มันพลิกผันแล้วครับเมื่อลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยเข้าสู่พม่าทางเหนือจีนยึดรัฐฉานกองทัพพม่าในตอนนั้นนำโดยนายพลเนวินก็ส่งกำลังเข้าไปปะทะกับจีนในรัฐฉานซึ่งประธานาธิบดีของพม่าที่เป็นไทยใหญ่ก็ไม่สามารถบริหารอะไรได้มันยุ่งยากนะครับนายพลเนวินก็เลยยึดอำนาจล้มสัญญาปางหลงอ้างสถานการณ์นี้ไม่ปกติ พม่าไปสู้กับจีนก็เบามือจากกะเหรี่ยงนี้ลงไปและโอกาสของกะเหรี่ยงก็มาแบบไม่คาดคิดอันนี้พูดตรงๆก็คือสหรัฐอเมริกานะครับต้องการต้านคอมมิวนิสต์ไม่ให้เข้าไทยก็เลยสนับสนุนกำลังของกะเหรี่ยงเพื่อเป็นกันชนไม่แปลกที่กะเหรี่ยงจะใช้ M16 กะเหรี่ยงก็แข็งแกร่งนี้ขึ้นมานะครับกองทัพพม่าก็ฉุนขาดนี่อยู่แล้วเพราะว่ากำลังจะปราบกะเหรี่ยงมันก็เป็นงานยากขึ้นกะเหรี่ยงมีเวลาสร้างตัวนี้พอสมควรเพราะว่าพม่าไปยุ่งอยู่กับรัฐฉานพม่ากับจีนจบลงไปเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปหนุนทหารจีนก๊กมินตั๋งนะครับให้เป็นกันชนต้านคอมมิวนิสต์ กองทัพพม่าก็ตั้งรัฐบาลทหารมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าพม่าก็มีลืมมาปราบกะเหรี่ยงแต่ว่ากะเหรี่ยงมีอาวุธแล้วมีกองทัพแล้วเริ่มมีระบบแล้วพม่าก็ใช้ยุทธวิธีทำให้กะเหรี่ยงนี้แตกแยกเป็นกะเหรี่ยงพุทธแล้วก็กะเหรี่ยงคริสต์แต่พม่าก็ยื่นผลประโยชน์ให้กับกะเหรี่ยงพุทธและก็บุกโจมตีฐานใหญ่ของกะเหรี่ยงนี้สำเร็จหลังจากนั้นนะครับพม่าก็เข้ามาควบคุมในรัฐกะเหรี่ยงนี้มากขึ้นคนพม่าเข้ามารัฐกะเหรี่ยงนี้มากขึ้นกำลังของกะเหรี่ยงที่ยังเหลืออยู่นะครับก็ถอยร่นไปอยู่ในป่าและก็รวมใหม่เป็น knu ตามเดิมมี7กองพลส่วนในเมืองใหญ่ๆนะครับพม่าก็ให้กะเหรี่ยงพุทธที่เข้ากับพม่าเป็นคนดูแลก็คือ BGF โดยเฉพาะจังหวัดเมียวดีที่อยู่ตรงข้ามจังหวัดตากนะครับซึ่งผลประโยชน์นี้เยอะมากส่วน knu กะเหรี่ยงคริสต์ก็ดูแลชายแดนตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งผลประโยชน์ก็ไม่เยอะเท่าไหร่และพม่าก็เอากำลังมาตั้งฐานในรัฐกะเหรี่ยงนี้มากมายจน knu องค์กรใหญ่ของกะเหรี่ยงเนี่ยต้องยอมคุยกับพม่าดูเหมือนพม่าจะควบคุมกะเหรี่ยงได้โดยการแบ่งผลประโยชน์นะครับแต่ว่าใน knu ก็มีบางคนเนี่ยไม่พอใจมองว่ากะเหรี่ยงยอมพม่านี่เกินไปลืมอุดมการณ์ของบรรพบุรุษต้องยอมรับว่ากะเหรี่ยงนี้แตกแยกหนักกะเหรี่ยงหลายกลุ่มยอมพม่ามีการปีนเกลียวกันใน knu แล้วครับและพม่ามีแผนสร้างเขื่อนในเขตของกะเหรี่ยง knu ตรงข้ามกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนกะเหรี่ยงบางกลุ่มก็เริ่มไม่พอใจเริ่มต่อต้านทำให้กะเหรี่ยงกับพม่าตึงเครียดนี่อีกครั้งจนทหารพม่ามายึดอำนาจแล้วครับกะเหรี่ยง knu กองพลที่5ก็เลยเปิดกับพม่าที่บ้านท่าตาฝั่งงานนี้ knu กองใหญ่ก็ไม่พอใจแต่ว่าทำอะไรกองพลที่5นี้ไม่ได้พยายามให้กะเหรี่ยงพุทธ DKBA แล้วก็ BGF เนี่ยมาปราบกองพลที่5แต่ว่าไม่สำเร็จนะครับช่วงนั้นกะเหรี่ยงแตกแยกหนักมีการปลดมีการย้ายนี่มากมายเกิดเรื่องวุ่นวายภายในดูเหมือนกะเหรี่ยงจะจัดกันเองทำให้กะเหรี่ยงหลายกลุ่มนี้เริ่มคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องต้องคุยกันใหม่แล้วครับจะมารบกันเองนี่ไม่ได้กลุ่มสำคัญก็คือกะเหรี่ยงพุทธ BGF ของหม่องชิดตู่ที่เข้ากับพม่าดูแลเมืองเมียวดี จากแรงกดดันจากกะเหรี่ยงหลายกลุ่มเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับหม่องชิดตู่ผู้นำ BGF เขตกะเหรี่ยงประกาศไม่รับเงินเดือนจากพม่าเหมือนจะตัดขาดจากพม่าแต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแค่ห่างจากพม่าออกมา1ก้าวแต่ก็ไม่ถึงขั้นไปเข้ากับ knu ช่วงนี้ละครับเป็นช่วงที่ knu เริ่มรบกับพม่านี่มากขึ้นจากเดิมมีแต่กองพลที่5อันนี้หลายกองพลก็เข้าร่วมรบนี่มากขึ้นรวมกับกลุ่ม PDF ทำให้ knu นี่แข็งแกร่งขึ้นมานะครับ knu เริ่มมีการใช้โดรนส่วนการสนับสนุนอาวุธมาจากไหนอันนี้แอดมินไม่รู้นะครับการต่อสู้ของกะเหรี่ยงเนี่ยทำไปพร้อมกับการต่อสู้ของรัฐกะยาหรือว่ากะเหรี่ยงแดงที่อยู่ทางตอนเหนือ knu เริ่มโจมตีฐานพม่าทางตอนใต้ก็คือเขตของกะเหรี่ยงพุทธ DKBA จริงๆเป็นงานยากนะครับแต่ว่าแอดมินคิดว่า DKBA กับ knu เนี่ยคงมีการคุยกันไม่งั้นไม่ง่ายขนาดนี้และ knu เริ่มเข้าตีเมืองเมียวดีซึ่งก็เป็นเขตเศรษฐกิจแล้วก็เป็นเขตของ BGF ของหม่องชิดตู่อันนี้แอดมินคิดว่า BGF เนี่ยถอยนะครับให้ knu เข้าโจมตีฐานพม่าเพราะว่ายังไงก็เป็นกะเหรี่ยงนี่เหมือนกันและ BGF ถอยจากพม่านี่มาแล้ว สุดท้าย knu อันนี้ต้องบอกว่ากำลังของกะเหรี่ยงมากกว่านะครับเพราะมิรู้ว่าองค์กรแห่งชาติกะเหรี่ยงมีท่าทีอย่างไรกำลังของกะเหรี่ยงสามารถยึดเมืองเมียวดีได้จากรายงานบอกว่า 80% จนทหารพม่าระดับสูงนี้ต้องหนีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตซึ่งไม่มีใครคิดว่ากะเหรี่ยงจะทำได้เราก็ไม่รู้ว่าทหารพม่าจะเอาคืนได้ไหมซึ่งทหารพม่าก็อาการไม่ดีอยู่ในตอนนี้แต่ว่าสิ่งที่น่าคิดกว่าคือกะเหรี่ยงจะเอาอย่างไรตามความต้องการของบรรพบุรุษกะเหรี่ยงเนี่ยต้องการแยกเป็นอิสระจากพม่าตรงๆก็คือแยกประเทศนะครับแต่ว่าวันนี้กะเหรี่ยงต้องการอะไรต้องการเขตปกครองตนเองต้องการอิทธิพลในพื้นที่เหมือนกับโกกั้งหรือไม่หรือว่าต้องการเป็นรัฐอิสระภายใต้พม่าเป็นเขตปกครองพิเศษหรือว่าสหพันธรัฐมันยากในการตัดสินใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยการต่อสู้ครั้งนี้กะเหรี่ยงทำได้ดีที่สุดในรอบกว่า70 ปีที่ผ่านมานะครับ